เฮ้
โอ้ยนี่แข่งกับปอร์เช่ได้แล้วเนี่ย โอ้ไม่ลองด้วย
เก่งแล้วอุ้ยน้ำมูกไหลออกมาเลยเห็นไหม
โอ้ หายใจคล่องเลย
ฮือออกมาฮือออกมา กูจับ
โอ้
ให้น้ำมูกไหลออกมาก่อนครั้งนึง
เลย อ่าอ่ะ มันไหลออกมาจากข้างใน
ยอย่างนั้นวันหลังป๊าป๊าก็ทำให้โบอิ้งได้สินะ
เก่งแล้วเว้ยไม่กลัว
โอ้โห
อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
มากเลย
อ่ะเนี่ย เยี่ยมมาก
ตัวเองเก่งนะ
เก่งที่สุด โอ้วันนี้หนู
หมดแล้ว
เก่งมากเลยอะไม่ยากเลย
ใช้หมดเลยเห็นไหม
โอ้เก่งมากเลยอะไม่ลองด้วยอะ ใช่ไหม วันหลัง ทำให้พี่ปอร์เช่ดูได้เลย นะ
ทำให้ลายดิฉันดูเลย
เออ
ดูที่สามอยากบังจมูก
อืมใช่นาริสาไม่ยอมล้างจมูกใช่ไหม
อืมมาม่าหนูล้างเอง
ไม่เป็นไร
เฮ้ย หนูโดนอะไรกัดอ่ะ
อืมบนเตียงนั่นแหละ